ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AK มังกร SCAR ชมพูแล้วก็ M8 ก็ยังมีนะครับเนาะแล้วก็ยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่พี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับตอน7 โมงเช้าเข้ามารับของกันได้เลยนะครับน้องๆก็คือวันนี้นั่นเองนะครับเนาะที่พี่จะมาเฉลยกิจกรรมหรือว่ามาตอบคำถามนะครับว่าหมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับน้องๆก็คือมีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับวันนี้นะครับจะได้รู้คำตอบนะครับว่าหมายเลขอะไรชนะนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่คอมเมนต์หมายเลขอะไรไว้หรือว่าคอมเมนต์หมายเลข1หมายเลข2ไว้นะครับก็มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับใครๆที่แบบว่าหลายคนที่คอมเมนต์หมายเลข1กับหมายเลข2นะครับแล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมการแข่งโปรลีกนะครับหลายๆคนก็ได้ของไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับก็ได้ของกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับยิ่งแจกหนักกว่าเดิมนั่นเองนะครับน้องๆก็คือมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดเนาะที่เป็นไม้เท้านะครับน้องๆแล้วก็มีทางด้านของบัตร EVO 10 ใบเลยนะครับแล้วก็มี M14 ด้วยนะครับที่จะมาแจกฟรีของวันนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับน้องๆเพียงแต่เราดูครบ 150,000 คนเท่านั้นนะครับก็จะได้รับทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนยังไม่รู้กิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับเนาะก็มีการแจกตัวละคร A-Lock ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรม Garena Free Fire Esport Thailand นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมของเขาได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นหมายเลข2นั่นเองนะครับเนาะที่ชนะนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับกับหมายเลข2หรือว่าเพชรนะครับ510เพชรนะครับก็เป็นมูลค่า200 บาทนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาแจกบัตร Garena มูลค่า200 บาทนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้นั่นเองนะครับเนาะก็เข้ามากันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปแจกเพชรหรือบัตร Garena นะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เหลือแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็จะหมดไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็รีบเล่นเลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้แลกของนะครับก็รีบแลกของเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลืมแลกของกันจะเสียดายเอานะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เข้ามานานพอสมควรนะครับเนาะก็เข้ามา 17 วันกันเลยทีเดียวนะครับใครที่หลายๆคนนะครับที่เล่น Free Fire นะครับก็น่าจะรู้ไปแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงแล้วก็แลกของตรงไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าพี่ก็ทำคลิปรีวิวไปเหมือนกันนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับใครที่ยังไม่มี skin ปืน P90 หรือว่าลูกซองนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมีทั้ง skin ปืนหลากหลายมากมายนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือวัน นี้นะครับน้องๆก็คือมีการแจกเหมือนกันนะครับน้องก็คือเป็นอย่างที่พี่บอกเลยนะครับก็เป็น M14 นะครับเนาะแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับหลายๆคนก็คงได้ไปแล้วนะครับสำหรับบัตรเพชรแล้วก็หน้ากากแล้วก็ชุดเซตอะไรต่างๆมากมายเนาะแล้วก็ skin ปืน Barrett นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้นะครับก็มาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนาะบางคนก็รับไม่ทันนะครับเนาะบางคนคางานนะครับก็รับไม่ทันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะวันนี้นะครับสามารถเข้ามาเอาเพชรในช่องผมได้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็การแข่งโปรลีกนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับยังไม่หมดนะครับเนาะก็คือวันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะใครที่ไม่ได้รับจากวันนี้นะครับก็คือวันนี้มีเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับจะแจกเป็นทางด้านของ skin ปืนสเก็ตบอร์ดแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับเนาะถ้าใครดูคลิปพี่ตลอดนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่าพี่รีวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับเรื่องว่าของขวัญวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับของขวัญก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆก็คือของขวัญของวันเสาร์ก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็เหมือนอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับน้องก็ถือว่าหลากหลายมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ skin นั่นเองนะครับแล้วก็คนไหนนะครับที่กำลังมองหาแฟชั่นสวยๆนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมชุดกระต่ายตัวนี้นั่นเองนะครับในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็ไซส์เพชรไม่เยอะนะครับแล้วก็เขากำลังตีด้วยนะครับน้องๆก็จะได้ถาวรจริงๆนะครับแล้วก็ได้ถาวรแน่ๆนะครับเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูนะครับว่าหน้าตากิจกรรมมันเป็นยังไงแล้วก็อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเริ่มต้นนะครับอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็เราสามารถสุ่มไปได้เรื่อยๆนะครับก็คือ8ครั้งนะครับเขากำลังตีได้ถาวรแน่ๆนะครับเนาะแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราสุ่มไปนะครับเพชรมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในนี้นะครับก็มีกล่องศพกระต่ายเนาะแล้วก็ชุดกระต่ายแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็คือสัตว์เลี้ยงนาคน้อยนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับไม่ใช่กิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นสายเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็เป็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีตัวละครเล่นหรือว่ายังไม่มีชุดอะไรต่างๆมากมายนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมาแจกฟรียกเซตนะครับแล้วก็แจกหนักด้วยนะครับน้องๆก็คือจะมาแจกตัวละครฟรีแล้วก็แจกแว่นตาฟรีนะครับแล้วก็แจกอันนี้ด้วยนะครับน้องๆก็คือหน้าปะแป้งนะครับแล้วก็ชุดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนนะครับนี่ทั้ง AK SCAR แล้วก็ M4 แล้วก็ AM8 ก็ยังมีนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับแจกหนักจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นั่นเองนะครับน้องๆส่วนชุดนะครับก็มีเยอะแยะมากมายตามที่พี่บอกนะครับแล้วก็ของฟรีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสายฟรีไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับคนไหนนะครับที่เป็นสายปลดขั้นหรือว่าที่เป็นสายเลื่อนสิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็คือ สามารถเลื่อนได้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่450เพชรเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเลื่อนกันได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงของเรานะครับเนาะก็ออกแนวสไตล์ค้างคาวค้างคาวนิดนึงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนพี่ก็ได้ปลดไปแล้วนะครับสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับเนาะก็คือพี่ปลดทุกๆสิทธิ์อยู่แล้วนะครับที่มันเข้ามาหรือว่าอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้อะไรนะครับก็บอกพี่ได้นั่นเองนะครับเนาะอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับหรือว่าใครที่อยากได้ปลดขั้นสูงหรือว่าใครที่อยากได้เพชรไปปลดขั้นสูงนะครับวันนี้นะครับก็คือใครที่คอมเมนต์หมายเลข2นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมเติมครบรับของเข้าตัวเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเติมครบ99เพชรเท่านั้นนะครับก็รับของเข้าตัวเลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับน้องๆเพราะว่าได้ของเข้าตัวด้วยได้เพชรเข้าตัวด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นหมวกตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กิจกรรมแบบนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับจะไม่มีขายอีกแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่ามันจะไม่เอากลับมาขายนะครับใครที่เติมสะสมก็รีบสะสมไว้ได้เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับงั้นเรามาดูทางด้านของสายแฟชั่นกันบ้างนะครับน้องๆก็คือทางด้านของสายแฟชั่นนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบว่ามีสักลายตรงตัวนะครับแล้วก็มีเซตผู้หญิงเซตผู้ชายแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับเนาะก็คือทางด้านของแฟชั่นนั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นกิจกรรมตัวไหนหรือว่าอยากได้กิจกรรมตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าอันไหนที่พี่ช่วยได้เดี๋ยวพี่ทำการช่วยให้นะครับเนาะแล้วก็อันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าดูคลิปพี่จนถึงจุดนี้นั่นเองนะครับน้องๆงั้นเราไปดูทางด้านของตู้ Lucky Royale กันบ้างนะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้ข่าวมาว่าจะมี skin ปืนอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับสำหรับตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน M14 ตัวนี้เลยนะครับเนาะสถานะก็มีอยู่ว่า damage นะครับน้องๆไม่ใช่ damage นะครับน้องๆก็คือระยะ 2 แล้วก็ damage 1แล้วก็ลดความเร็วในการ reload นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากได้ skin ปืน M14 ตัวนี้นะครับก็เข้ามาสุ่มกันได้นะครับเนาะครั้งหนึ่งอยู่ที่60เพชรนะครับแล้วก็10 ครั้งบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่600เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆนั่นเองนะครับเนาะก็เข้ามา16 วันกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับน้องๆก็มาถึงแล้วนะครับตอนที่ผมจะแจกบัตร Garena นั่นเองนะครับน้องใครที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับก็รอรับได้เลยนะครับบัตร Garena มูลค่า200 บาทนั่นเองนะครับเนาะก็คือผมจะขึ้นไว้ให้ตรงคลิปเลยนะครับแล้วก็จะขึ้นตัวใสๆให้ด้วยนะครับเนาะใครที่ตาดีก็รับไปเลยนะครับบัตร Garena มูลค่า200 บาทนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับบัตร Garena นะครับตอนนี้นะครับน้องๆพี่จะขึ้นให้แล้วนะครับเนาะ นี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นบัตร Garena ตัวนี้เลยนะครับก็ใครที่เห็นนะครับหรือว่าใครที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับก็น่าจะเห็นนะครับพี่ก็ทำเป็นตัวใส่นะครับเนาะก็เอาไปกรอกกันได้นะครับน้องๆจะมีรางวัลเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็ในนั้นนะครับน้องๆก็เป็นบัตร Garena มูลค่า200 บาทนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอาไปใส่ได้แล้วก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลายๆคนนะครับก็ได้จากพี่ไปแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็มาแจกบัตร Garena นั่นเองนะครับเนาะก็สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรหรือว่าสัปดาห์หน้าอยากได้อะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่กลับมาแจกแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าใครที่กดกระดิ่งไว้นะครับมันจะแจ้งเตือนนะครับทุกๆคลิปที่พี่อัพลงไปนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ไม่กดกระดิ่งไว้นะครับจะไม่แจ้งเตือนแล้วก็จะไม่ได้รับของแล้วก็ไม่ได้รับโค้ดนั่นเองนะครับที่พี่อัพโค้ดลงไปหรือว่าที่พี่มีกิจกรรมอะไรมารายงานต่างๆมากมายนั่นเองนะครับก็จะไม่ได้รับตามเพื่อนนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็คือผมก็มาแจกด้วยนะครับก็มาแจกบัตร Garena นะครับเนาะแล้วก็มารายงานกิจกรรมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย